สวัสดีครับผมซังจากช่องเด็กดอยอินดี้นะครับก็วันนี้ผมก็มาอยู่ในป่าอีกเช่นเคยนะฮะแต่วันนี้ลืมเอาเปมานะฮะก็เลยคิดว่าผมจะลองทำเปจากไม้ไผ่ดูนะครับว่าจะทำได้ไหมนะซึ่งที่ผมคิดไว้เนี่ยผมจะใช้ไผ่อ่อนนะครับมาสับๆแล้วก็สานนิดนึงให้ กลายเป็นเป นะครับไปไปดูกันเลยฮะ ไม้ไผ่ที่ผมจะใช้นะครับต้องเป็นไม้ไผ่ที่ไม่แก่เกินไปนะครับมันจะต้องมีความยืดหยุ่นนะฮะอย่างที่เขาว่าไว้นะครับว่าไม้อ่อนเนี่ยดักง่ายนะครับไม้แก่มันดักยากเพราะฉะนั้นแล้วผมจะใช้ไม้อ่อนนะครับก็คือไม้ไผ่อ่อนนั่นแหละฮะหาไม้ไผ่อ่อนก่อนนะครับ ตะกี้ผมตัดอยู่นะครับ ผมเจอเอ่อ เขาเรียกว่าตัวอะไรมันเป็นหนอนหรือว่ามันเป็น รถด่วนนะครับ แต่ว่าตัวก็เริ่มแก่แล้วนะฮะ มีแค่ตัวเดียวเองนะฮะแสดงว่า ไม้ไผ่ ท่อนนี้เนี่ย มันอาจจะเคยมีหนอนรถด่วนอยู่อาศัยอยู่นะครับ นี่นะฮะ เพราะว่าเป็นไผ่อ่อนนะครับ นี่ นะฮะอาจจะเคยมีอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไปเราทำเปเราต่อดีกว่า ตอนนี้ เปของผมก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม ต้องหาเชือกครับซึ่งต้องเป็นเชือกที่ทำมาจากธรรมชาติ ผมก็จะใช้ไผ่อ่อนเหมือนเดิมนั่นแหละครับจะเอามาทำเป็นเชือกของเอ่อเปตัวนี้นะครับ ไปฮะไปทำเชือกกันครับ โอ้ นะครับสรุปว่าเราใช้เชือกที่ทำจากไม้ไผ่ไม่ได้นะครับผมว่าผมจะไปหาเถาวัลย์มาแทนแล้วกันนะครับหาเถาวัลย์เส้นใหญ่ๆหน่อยเชื่อว่าแถวนี้น่าจะมีอยู่นะครับเราเดินไปดูกันดีกว่า ไปฮะ โอเคนะครับผมไปหาเถาวัลย์มาแล้วแต่ไม่ค่อยมีเลย ได้มาแค่เส้นเดียวนะครับเส้นแค่นี้เองนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเราจะใช้เถาวัลย์เส้นนี้ ร่วมกับไม้ไผ่ต้นเล็กนะฮะ ผมจะเอาไม้ไผ่ต้นเล็กเนี่ย บดบดบดให้มัน นุ่มนะครับ อาจจะสามารถทำเป็นเชือกได้นะครับต้องมาลองดูกันนะฮะไป ไปทำกันเลยฮะ สรุปแล้วนะครับไอ้ไม้ไผ่ที่ผมบอกตะกี้มันใช้ไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยไปหาเถาวัลย์มาอีกเส้นหนึ่งหาจนได้นะครับนี่ฮะ เส้นนี้ฮะซึ่งผมได้เตรียม พื้นที่ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปผูกเปกับพื้นที่ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับไปไปดูกันฮะ ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่น้องผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ หลังจากที่ผมไปทำไอ้ เปมาเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะแขวนเปนะครับจาก ตรงนี้ ไปตรงนู้นนะครับ นี่นะครับเปเราสวยงามนะครับ พื้นที่ที่เตรียมไว้สวยงามมากนะครับ นี่น้องไบรอันนะครับ ซึ่งทุกคนก็เจอกัน บ่อยแล้วเนาะในช่องเรานะ
สวัสดีครับ ครับผม
ใช่นั่นแหละนะครับ เราจะเอา เปไม้ไผ่ของเราตัวนี้นะครับไปแขวนข้างบนนะครับ ไปไปทำกันเลย อันนี้
นะนี่จะบอกว่านี่คือเปลนะ
ถั่วต้ม
โอ้ย
เป็นไงคุณทศ
หัวเวเลย ฮะ
เห็นเปเราแล้วเป็นไง
โอ้เสียวเดียวเสียวเสียวเขาวันเนี่ยแหละ
อ่า อู้หู เอาแบะออกดิแบะออกดิ มัดอะไรชั้นหน่อย นะครับเรียบร้อยนะฮะสำหรับเปของเรานะ ลักษณะท่าทางก็ดูค่อนข้างที่จะ แข็งแรงทนทานเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ไบรอันกำลัง มัดทางนู้นอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ คุณจอห์นทาเวลมาทดสอบเป็นคนแรกเลยนะครับอ่า นี่นะครับ นี่ เรียบร้อย ได้แล้วนะครับสำหรับเป ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ดูดีมีสง่าเลยทีเดียวเชียว โอเค ประมาณนี้นะครับ
โอ้ ว่ามาแน่เลย เมื่อกี้ลงไปยิงปลาแล้วอ่ะแล้วก็เดินมาก็ลืม